ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ไปรักษาการเด้ออามาดิโลคลิปมา ขอบคุณมากค่ะสำหรับ episode ที่ สี่สิบสี่ ของโตเกียวมิวสิคเรื่อง I Will Survive นะคะ วันนี้บิ๊กทำหน้าที่เป็นรักษาการผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะบิ๊กอยากขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้กับบอสบิ๊กทุกคน เดี๋ยวบอสบิ๊กจะน่าจะลงทีหลังนะคะ แต่ว่าสำหรับบิ๊กเองบิ๊กขอขอบคุณพี่เฟิร์นค่ะ ที่ยังคิดถึงน้องเสมอ แล้วก็ยังสนับสนุนน้องตลอดมานะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องสลวน คุณสลันนะคะ พี่แจนนะคะ มีกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะ พี่แจนมีกอล์ฟแล้วก็พี่สุนะคะ แล้วก็อันนี้พี่โป๊ดน่ารักแม่โป๊ดน่ารักมากของบ้านฮักน้องบอลนะคะ สัญญาว่าจะถ่ายรูปน้องบอลลงเยอะๆนะคะ แล้วก็เอ่ออันนี้คือของใครเอ่ยอ๋อ มีนบนะคะ แล้วก็ มีติ๋วค่ะ อุ้ย แล้วก็ บายมิโมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่สำคัญเลย ขอบคุณแม่น้องยูรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ episode ที่ สี่สิบสี่ นะคะค่ำคืนนี้กะเป็นจังไดมวนบอเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้แต่งตัวไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เท้าเท้าพลิกนะคะใช้ใช้รองเท้าบ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง ก็วันนี้ขอบคุณ ทุกๆการสนับสนุนทุกๆแรงสนับสนุนเลยนะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยสนับสนุนพวกเราโตเกียวมิวสิกตลอดมาเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณพี่พี่ๆทีมงานทุกๆคนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะที่สำคัญที่ขาดบ่ได้เลยค่ะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะคะ จาก เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่มนนะคะ สองพัน บาท ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่เอิงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาลัยจากพี่ดาวนะคะ สามพัน บาท แล้วก็ นี่ค่ะ ด้อมฮาอีหลาตาหวานนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอ่อพี่พี่แม่แม่ทุกๆคนที่คอย support คอยฮักคอยเบิ่งแยงอีหลาเสมอมานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเอ่อจะทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อี พี หน้า episode หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ วันนี้นะคะ อี พี สิบสี่ จบไปแล้วนะคะแม่แม่เป็นไงสนุกบ้างไหมคะ สนุกไม่สนุกก็เม้นกันขึ้นมาด้วยนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มาลัยจากด้อมบ้านฮักเต้าตัวเล็กเจนนี่ซีโฟหรือว่าบ้านฮักเกิดแต่กับครูนะคะ ขอบคุณแม่เจนนี่นุกนะคะ ขอบคุณอ่าพี่โบมาเรียนะคะ ขอบคุณมาลัยจากมัมอ้อมบ้านฮักพี่กีตาร์นะคะ ขอบคุณมาลัยจากหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่อะไรยายห้างพี่น้องน้องๆสิปวดขานะครับขอบพระคุณนะครับบ้านฮักครูชินจังนะครับขอบคุณบ้านฮักครูชินจังและกับบ้านฮักครูชินจังกองว่าอยู่น้ำบ้านครูเด้อพี่น้องเด้อให้มาต่อใดให้ได้กลับขึ้นไปหลายก็เก่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามสู้ครูสู้คนนะครับที่ฮักแพงขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ จบลงไปแล้วนะครับผม อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับผมขอขอบขอบขอบพระคุณบอดบิ๊กนะครับผมเพื่อนพี่แลนนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณด้อมกำลังใจนะครับผมที่ยังบ่ถิ่มบ่ปาของวาอยู่นะครับผมยังฮักแพงคือเก่านะครับผมขอบพระคุณหลายๆนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ด้อมนะครับผมด้อมครูชินจังกับก้องวายุนะครับผมบ้านฮักนะครับผมบ้านครูแล้วก็ขอบพระคุณพี่โจนะครับผมที่ให้มาลัยนะครับผมสามพันบาทแล้วก็ <coughs> บ้านฮักน้องสกายนะครับผม นี่นะครับผมขอบพระคุณนะครับผมที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมพี่อัดนะครับผมฟินแลนด์นะครับผมส่งกำลังใจมาให้นะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมโตเกียวมิวสิคขอบพระคุณครับ
นี่ดีใจแล้วเป็น รักษาการค่ายเพลงเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะคะ จบลงไปแล้วนะคะเนาะขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องแอนนี่นะคะเมียวเมียว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ support และเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้นะคะ หนูสัญญาว่าหนูสิพัฒนาเจ้าของให้ดียิ่งๆขึ้นไปเนาะค่ะเนาะสิ่งใดที่ผิดพลาดไปมื้อนี้หนูต้องขออภัยด้วยนะคะพ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชอปเปอร์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับ อี พี สี่สิบสี่ นะครับผมขอบคุณมาลัยนะครับจากบ้านฮักมามีฮักเบบีทั้งบ้านหนึ่งและบ้านสองนะครับผมขอบคุณมาลัยอ่าน้ำใจและช่อดอกไม้จากพี่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่ฮักมามีแม่ฮักเบบีด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่เฟิร์นนะครับขอบคุณอ่ากำลังใจอ่ามาลัยจากมัมบิวตี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากมัมผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมที่สิงคโปร์นะครับผมขอบคุณมากๆ ที่รักแล้วก็เอ็นดูและ support ชอปเปอร์ตลอดมานะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆจากหัวใจนะครับผมก็อย่างที่เห็นครับผมชอปเปอร์ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกนะครับผมจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมจะมีเพลงใหม่ที่ชอปเปอร์แต่งเองออกมานะครับผมก็
หนูอาจจะแบบพูดแล้วเมื่อกี้
ฝากทุกคนเป็นกำลังติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชอปเปอร์ต่อไปด้วยนะครับผมและรอฟังเพลงชอปเปอร์ด้วยนะครับรักนะครับ
สวัสดีค่ะคุณจูนี่โตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้องค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะจูนี่ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบอสบิ๊กค่ะผู้บริหารอ่าค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะ ขอบคุณบ้านฮักคุณจูนี่นะคะ แล้วก็นอกบ้านด้วยนะคะ มาลัยจากนอกบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจแบบนี้นะครับผม support นะครับผมจากพี่แม่แม่ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมมาลัยช่อดอกไม้กำลังใจจากแม่ฮักหยีนะครับแล้วก็มาลัยกำลังใจจากพี่เฟิร์นนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจจากมัมปุ้มนะครับผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support น้องหยีอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณมัมมัมบ้านฮักน้องเต้าหยีทุกคนนะครับผมสำหรับด้อมที่น่ารักอบอุ่นเล็กๆของเรานี้ก็ขอขอบคุณมากๆจากมัมมัมทุกคนจาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ฝากให้เอ็นดูนะครับผมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผมน้องอาร์ตคนนี้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับสำหรับ I Will Survive กูยังไม่ตายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่มอบให้เราใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับบ้านฮักสรวนทุกๆคนเลยนะครับที่มอบมาลัยให้นะครับ และยังมีเอ่อช่อดอกไม้มาลัยนะครับจากพี่เฟิร์นนะครับ แล้วก็มีจาก กำลังใจนะครับจากบ้านฮักพี่กีตาร์นะครับจากมัมอ้อนะครับก็จริงๆขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นด้วยมาลัยออนไลน์หรือว่าเป็นกำลังใจที่มอบให้กันนะครับว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นี้นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนมากครับแล้วเจอกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนโตเกียวมิวสิกนะครับผมจบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับผม I Will Survive กูยังไม่ตายนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่คอย support แล้วก็ยังรักกันอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์แล้วก็แม่แม่หน้าเวทีนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณบ้านฮักเต้าหวานนะครับผมขอบคุณมาลัยจากพี่ด้วยนะครับแล้วก็มีช่อดอกไม้ด้วยมีของขวัญด้วยนะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ยังรักและ support สนับสนุนกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่นะครับผมทางตะวันเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วก็ อ่าส่งเสริมศักยภาพตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับผมถ้ามันดีเราก็ต้องทำให้มันดีมากกว่านี้นะครับเพื่อพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับจะได้ไม่ผิดหวังกับการที่รักและ support เรานะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคน
สวัสดีครับคุณแนนโตเกียวมิวสิกเด้อครับพี่น้องนะครับวันนี้มาขอบคุณมาลัยนะครับขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักนะครับคุณแนนโตเกียวมิวสิกสุขุมสุขคนเด้อครับ แล้วก็ขอบคุณไปยัง พี่ฮานูแม่ฮักน้องลีโอด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณไปยัง อันนี้ก็บ้านฮักน้องแนงอีกคนหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจแล้วก็จังใดกะนะครับขอให้พี่น้องถึงเลขถึงหวยรวยเบอร์สุขคนคือเก่านั่นแหละครับผมไว้เจอกันที่ประเทศลาวแล้วก็ อี พี สี่สิบห้าด้วยพี่น้องขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิคครับผมเมื่อนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มาลัยจากบ้านฮักนะครับน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิคพร้อมด้วยช่อดอกไม้สวยๆจากแม่ฮักเกาหลี แล้วก็รูปภาพนะครับผมแม่เสื้อไฟแห้งนะครับ รูปภาพใหญ่มากจากแม่หยกนะครับ แม่ฮักจากเกาหลีนะครับ ผมเมื่อนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มาลัยนะครับ จากทุกๆท่านที่มอบให้น้องน้ำอุ่นด้วยนะครับ จากแม่ๆพี่ๆทุกท่านและก็บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้ที่มอบให้ลูกหลานชาวค่าอ่าชาวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมขอบคุณกำลังใจนะครับที่มอบให้ลูกหลานเสมอมานะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับผมว่าพวกเราจะไปผจญภัยที่ประเทศลาวจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ อี พี สี่สิบสี่ I Will Survive ครับยังไม่ตายครับ สนุกไหมครับผมก็รับประกันความม่วนจอยบอกแล้วครับว่าซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีหลากหลายอารมณ์นะครับผมวันนี้ก็อยากจะขอบคุณอาครูบิกกี้แล้วก็บอสบีนะครับผมที่ให้โอกาสเบฟนะครับได้รับบทที่มากขึ้นแล้วก็พูดเยอะมากขึ้นนะครับ ถึงจะพูดไม่รู้เรื่องแต่ก็พูดอยู่นะครับผมก็วันนี้ก็อยากจะขอบคุณมาลัยนะครับผมแล้วก็ช่อดอกไม้จากแม่บัวบานนะครับขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ปูเป้ขอบคุณ จากพี่เฟิร์นนะครับผมดอกไม้สวยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากบ้านฮักน้องอ้อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ support มาครับก็อย่างที่พี่น้ำอุ่นพูดเมื่อกี้คือเราจะไปเที่ยวที่สปปลาวกันนะครับไป camping กันนะครับก็ใครอยากรู้ว่ามีความตื่นเต้นมีเซอร์ไพรส์อะไรรออยู่นะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบสี่ นี้ในบทบาทของเสี่ยสมานกีตาร์หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบนะครับ หวังว่าจะถูกใจหรือสร้างความบันบันเทิงให้ไม่มากก็น้อยในวันนี้นะครับ เอ่อวันนี้นะครับกีตาร์เองก็ขอขอบคุณตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ที่ food support เลยครับที่มีมาดูแลพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็จนกระทั่งตกมาจนถึงเย็นนะครับแล้วก็เอ่อการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั๋วหรือคอมเมนต์ต่างๆที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับอีกครั้งเอ่อกีตาร์เองก็ขอขอบคุณเอ่อช่อมาลัยต่างๆนะครับที่พี่ๆแม่ๆมัมๆนะครับในแต่ละบ้านต้องบอกว่าบ้านฮักของทีมงานโตเกียวมิวสิกแข็งแรงจริงๆครับไม่ใช่มีแค่บ้านฮักของกีตาร์คนเดียวนะครับยังมีอีกหลายๆบ้านที่คอยสนับสนุนและอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างสามัคคีและเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆก็หวังว่าเทุกๆคนยังจะรักแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักเต้าพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจเหล่านี้มากๆครับกีตาร์ขอบคุณมากๆ แล้วก็ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจสนับสนุนเราอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคน
ครับโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับกลุ่มปิด อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะครับผมกับตอนที่มีชื่อว่า I Will Survive นะครับกูยังไม่ตายนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมที่สนุกมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าพี่ๆแม่ๆทุกๆคนที่ติดตามนะครับผมจะชื่นชอบกันแล้วก็ได้รับความสุขไปด้วยกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมบอสบิ๊กนะครับผมแล้วก็คุณบิ๊กกี้นะครับผมที่ อ่าให้โอกาสแล้วก็คิดบทละครแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็พี่ๆทีมทีมงานโตเกียวมิวสิกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะครับผมที่มีส่วนร่วมนะครับในกลุ่มปิดในครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมก็แล้วก็จะขอขอบคุณนะครับผมกำลังใจนะครับผมมาลัยนะครับผมจาก บ้านฮักกุกีระด้วยนะครับผมขอบคุณพี่ๆแม่ๆมาๆทุกคนจากบ้านฮักกุกีระด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจมาลัยจากแม่กุ้งนะครับผมบ้านฮักน้องอาร์ตนะครับแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจมาลัยจากมัมอ้อด้วยนะครับ <laughs> ช่อดอกไม้สวยๆจากมัมอ้อด้วยนะครับผมแล้วก็ช่อดอกไม้สวยๆจากพี่เฟิร์นด้วยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและ support มาโดยตลอดนะครับผมหวังว่า อี พี หน้าเราจะได้เจอกันนะครับผม <laughs> หวังว่า อี พี หน้าเราจะได้เจอกัน อี พี หน้านะครับผมขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ น้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องลีโอด้วยนะครับ ทั้งบ้านไลน์แล้วก็บ้านเฟซนะครับขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักพี่ฮักแพงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับจากแม่ฮักมาเลเซียแล้วก็พี่เฟิร์นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแม่กุ้งนะครับที่มาให้กำลังใจหน้าหน้าเวทีด้วยนะครับเจอกัน อี พี หน้านะครับทุกคนขอบคุณพี่ๆทุกๆฝ่ายครับบ๊ายบายจุ๊บ
<laughs> ยาสวัสดีครับน้องซีแกมโตเกียวมิวสิกนะคะวันนี้จะมาขอบคุณมาลัยนะคะวันนี้จะเป็นจากอะไรเนี่ย บ้านพลังรักน้องซีแกมนะคะวันนี้จะเป็นจากด้อมหลังบ้านน้องซีแกมนะคะขอบคุณมาลัยจากบ้านด้วยนะคะอันนี้จะเป็นจากบ้านทางน้องซีแกมแฟมิลี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้อาจจะขอบคุณเป็น ของนะคะอันนี้จาก จากผู้ไม่ประสงค์ออกนามผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะแล้วก็จากแม่แอมนะคะแล้วก็ แม่น้อยแม่จันด้อมหลังบ้านนะคะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณช่อจากพี่เฟิร์นด้วยนะคะขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับผม อี พี สี่สิบสี่ ก็จบลงไปแล้วนะครับผม I Will Survive นะครับผม อี พี นี้ขอบคุณมาลัยนะครับผมจากแม่ฮักสารคามนะครับผมแม่ฮักสารคามนี่ครับผมพวงนี้เลยนะครับแล้วก็ แม่เฟิร์นนะครับผมแม่เฟิร์นแล้วก็ แม่หมวยครับผม แม่วิออสเตรเลียนะครับผมแล้วก็ แม่ฮักน้องยูรินะครับ แล้วก็ บ้านฮักน้องยูริหนึ่งสองนะครับผมแล้วก็บ้านฮักแพงของน้องยูรินะครับผมทางไหนนะครับผมจากแม่ขวัญระยอง แม่คำน้องยูรินะครับผมขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ มือมือกับแม่แววนะครับผมแม่แววเกาหลีครับ แม่สุมิตรนะครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับ แม่พึ่งครับผมแล้วก็พี่สาวนะครับผมพี่สาวน้องยูรินะครับขอบคุณหลายๆครับผม อี พี นี้เป็นจังไดแน่นอครับผมเล่น love scene ครั้งแรกนะครับผมติชมกันได้นะครับกะ ขอขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องยูริหลายๆด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี ที่ สี่สิบสี่นะครับผมกับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆแรง support นะครับผมขอบคุณอ่า จากด้อมน้อยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้ของน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ของขวัญวันเกิดเป็นของขวัญวันเกิดนะครับเพราะว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดจากบอสเฟมนะครับผม ไปถึงถึงมามันหลายอย่างพี่น้องแล้วก็จากพี่กันด้วยแล้วก็จากพี่นกเอี้ยงให้ตั้งนานแล้วนะครับเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณคำอวยพรนะครับผมขอบคุณบอสเฟมที่ ให้โอกาสผมมามีมื้อนี้นะครับผมอันอันนี้ก็สิเก็บไปอวดนะครับสิแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องอีกเทื่อนึงนะครับผมก็นี่ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ